นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควานตี บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวันธรรมสวนะ คือวันพระเป็นที่ฟังซึ่งธรรม เพื่อเป็นเครื่องฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ทั้งฝ่ายบรรพชิต และคฤหัสถ์ ตามสมควรแก่เวลา พระธรรมเทศนาที่จะได้ น้อมนำมาแสดงในวันนี้ สืบเนื่องจาก การแสดงพระธรรมเทศนาในครั้งที่แล้ว ที่อาตมาเคยแสดงไว้ นั่นก็คือ หลักของการทำบุญ ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่ง จะได้แสดงให้สอดคล้องกับเรื่องที่ปรากฏ ในพระธรรมบท นั่นก็คือเรื่องของสุมนะสามเณรด้วย ในกาละนี้เป็นช่วงที่ กำลังใกล้ เข้าพรรษา ก็จะได้เป็นเหตุในการที่จะ ตั้งจิตที่ดีงามไว้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่าการใกล้เข้าพรรษา จะมาถึง ในอีกไม่ช้า แม้ในส่วนของ พระสงฆ์ ก็ได้เตรียมจิตเตรียมใจ เตรียมพร้อมในการที่จะเข้าพรรษา เตรียมตั้งปณิธานจิตไว้ว่า ตลอดพรรษายุกาลที่จะมาถึงนี้ จะ ปฏิบัติตน จะบำเพ็ญบารมี สิ่งใดบ้าง ที่จะเป็นพิเศษขึ้นมา แม้ในฝ่ายของ พุทธบริษัท ก็เช่นเดียวกัน อาศัยโอกาสที่พระสงฆ์จะเข้าพรรษา ก็จะได้น้อมจิตน้อมใจ ตั้งเป็นปุพพเจตนาไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นเบื้องต้นว่า เมื่อพระสงฆ์เข้าพรรษา เรา ในฐานะพุทธบริษัท จะตั้งปณิธานในการที่จะปฏิบัติในฐานะ มหาอุบาสกมหาอุบาสิกาเช่นใดบ้าง จึงจะได้ชื่อว่า เป็นพุทธบริษัท ที่ได้ปฏิบัติตาม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเบื้องต้น ที่อาตมาได้ปรารภไว้ว่าในทางพระพุทธศาสนานั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในฝ่ายของพุทธบริษัท ที่เป็นฝ่ายของอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมทั้งหลาย ท่านก็ได้วางหลักไว้อย่างง่ายๆว่าการทำบุญทำกุศลนั้น ก็ทำได้3อย่าง อย่างที่1ก็คือทาน อย่างที่2ก็คือศีล อย่างที่3ก็คือภาวนา นี่อย่างง่ายๆ อย่างง่ายๆนี้ หมายความว่า ทุกคนทุกท่าน สามารถทำได้ และก็ทำอยู่แล้ว ปฏิบัติ เป็น อุปนิสัย ในฐานะของพุทธบริษัทอยู่แล้ว บางที เราก็คิดว่าการทำบุญทำกุศลในทางพระพุทธศาสนานั้น มีความยุ่งยากสลับซับซ้อนหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ข้อเท็จจริง เมื่อรวมลงแล้วก็มี3ประการนี้นั่นเอง ทานเราตักบาตร ก็ถือว่าเป็นทาน ศีล อย่างเช่นในวันนี้ เราตั้งใจสมาทานศีล บางท่าน ก็ตั้งใจสมาทานศีลห้า บางท่านสูงขึ้นไป ก็เรียกว่าเป็นขั้นอุกฤษ สำหรับ อุบาสกอุบาสิกา ก็ตั้งใจสมาทานอุโบสถศีล ตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ก็เรียกว่าเป็นการรักษาศีลสมาทานศีล สูงขึ้นไป การได้บำเพ็ญภาวนา การบำเพ็ญภาวนาก็คือการทำสมาธิ ในข้อนี้ มีส่วนที่จะอธิบาย เป็นข้อปลีกย่อยขึ้นไปอีกสักนิด การทำสมาธิในส่วนของพุทธบริษัทนั้น ในข้อเท็จจริงแล้ว ก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องการให้เรา อยู่กับปัจจุบันขณะ ก็คืออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกขณะจิต คือรู้จิตของเราทุกขณะจิตนั่นเอง รู้ว่าขณะนี้ เราคิดไม่ดี รู้ว่า ขณะนี้ เราคิดดี รู้จิตรู้ใจของเรามีสติรู้จิตรู้ใจของเราทุกขณะว่า ตอนนี้เราคิดไม่ดีเป็นอกุศลจิต มีสติปัญญาขึ้นมา รับรู้เช่นนี้ เราก็ตั้งจิตตั้งใจต่อไปว่า เมื่อเราคิดไม่ดี เราก็จะตั้งจิตตั้งใจของเราว่าเราจะพยายามระงับจิตของเราไม่ให้เป็นอกุศลจิต ความโกรธเกิดขึ้น เราก็จะระงับความโกรธ ความไม่สบายใจเกิดขึ้น เราก็จะระงับความไม่สบายใจ ความขุ่นเคืองคนรอบข้างของเรา ไม่ว่าจะเป็นบุตรก็ตาม ธิดาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการขุ่นเคือง ต่อสามีก็ตาม ต่อภรรยาก็ตาม ต่อญาติพี่น้องก็ตาม เรามีสติรู้เท่าทันจิตของเราว่า เราจะระงับ ความขุ่นเคืองแก่บุคคลรอบข้างดังกล่าวนี้ลง เช่นนี้ ก็เรียกว่ามีสติรู้เท่าทันจิตอยู่กับปัจจุบัน ก็คือการทำสมาธิ เช่นเดียวกัน อย่างนี้ เรียกอย่างง่ายๆ ก็คือการทำสมาธิ อยู่กับปัจจุบันจิตอยู่กับปัจจุบันขณะของเรานั่นเอง แม้เช่นนี้ ก็ชื่อว่าเป็นการทำสมาธิเช่นเดียวกัน การทำสมาธิ ในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์มุ่งหมายนั้น สูงสุด ก็คือมุ่งหมายอย่างนี้นั่นเอง เมื่อครูบาอาจารย์สอนให้เรา บอกว่า ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ หรือกำหนดรู้ลมให้หายใจเข้าออกว่าพุทธว่าโธ ในข้อเท็จจริงก็คือหาที่ให้สติให้จิตของเรากำกับอยู่นั่นเอง การมีกุศโลบายหาที่ ให้จิตให้กำกับอยู่เช่นนี้ ก็เพื่อที่จะให้จิตมีความเข้มแข็ง เมื่อจิตมีความเข้มแข็งก็คือมีสติ เมื่อมีสติก็คือสามารถที่จะ รับรู้จิตของเราไม่ว่าอยู่ในขณะ ที่เป็น อกุศลจิตก็ตาม อยู่ในขณะที่เป็นกุศลจิตก็ตามเช่นนี้ก็เรียกว่ารู้ขณะจิตของเราในขณะที่ใจของเราคิดไม่ดี ในส่วนที่จิตที่เป็นกุศล ในขณะที่เราบำเพ็ญกุศลบำเพ็ญบารมีทำบุญให้ทานก็ตามเรารู้สึกปลาบปลื้มใจ ฟูใจ เราก็กำหนดรู้จิตของเราว่าในขณะนี้จิตของเรา เป็นกุศลจิต มีความปลาบปลื้มใจมีความฟูใจ เราก็กำหนดรู้ให้เห็น ไม่ให้ลิ่งโลด ไม่ให้ ฟูใจจนเกินไป เรียกว่าไม่ให้ปีติมามีอิทธิพลเหนือจิตของเราจนเกินไปนั่นเอง ในข้อนี้ ก็เป็นการทำสมาธิ หรือว่า เป็นการกำหนดภาวนาในใจของเราทุกขณะของการมีชีวิต เช่นนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้สอนเราพุทธบริษัททั้งหลาย ให้นำหลักไม่ว่าจะเป็นทานก็ตาม ศีลก็ตาม ภาวนาก็ตาม ให้เอามาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งทำได้อย่างนี้ ก็ชื่อว่าเราเป็นพุทธบริษัท เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาที่ยกระดับจิตของเราให้สูงขึ้น สูงขึ้นจนมีความเข้าใจในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วน้อมเอาหลักธรรมนั้นมาใช้กับชีวิตของเรามาคุ้มครองเราให้มีความ สุขใจของเราได้ตลอดนั่นเอง สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ในส่วนของหลักการทำบุญในส่วนของพระสงฆ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็วางไว้เป็น3อย่างเหมือนกัน3อย่างนั้นก็คือ เรียกว่าไตรสิกขานั่นเอง ไตรสิกขานั้น ก็รวมลงในศีล ในสมาธิ และก็ปัญญา โดยหลักอันนี้ พุทธบริษัทบางคนบางท่าน อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะในส่วนของพระทำไมไม่มีทาน ทำไมไม่ให้ทาน ทำไมสูงขึ้นไปเป็นศีลเลย ในข้อนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้วางไว้ ก็เพื่อที่จะ ให้พระ ได้มีหลักที่สำคัญ ประการหนึ่งก็คือ ไม่ให้มีความเป็นกังวลอยู่กับเรื่องในการที่จะไปขนขวายในการทำเรื่องนี้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าพระ ให้ทานไม่ได้ พระ ทำบุญไม่ได้ ไม่ใช่เช่นนั้น คือในเรื่องของศีลในเรื่องของพระสงฆ์นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มุ่งที่จะให้เข้ามาในการศึกษา เรื่องจิตเรื่องใจของตัวเองเป็นหลัก เรียกว่าให้เกิดการละการปล่อยการวาง ไม่ได้มุ่งที่จะให้พระ เกิดการในการที่จะให้มีวัตถุทรัพย์สมบัติ ในส่วนของคฤหัสถ์นั้น ชีวิต ย่อมมีความเกี่ยวพันอยู่กับ บริวาร สมบัติข้าวของเงินทองเป็นธรรมดา การให้ทานอานิสงส์สูงสุดในส่วนหนึ่งก็คือทำให้มีความบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ ของฆราวาสธรรมนั่นเอง ในส่วนของพระสงฆ์นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มุ่งหวังในการที่จะ ให้เข้าไปประคับประคองจิตของตัวเองและยกให้สูงขึ้นเพราะฉะนั้น การจะประคับประคองจิต ให้สูงขึ้นไปโดยลำดับนั้น ในเบื้องต้นต้องอาศัยศีลเป็นบาทฐาน เพื่อที่จะให้เกิดสมาธิ สมาธิบ่มเพาะให้เกิดปัญญาขั้นสูงสุด อาตมาขอนำมาแจกแจงในเบื้องต้นอย่างนี้ว่า ถ้าพระสงฆ์ ไม่มีศีลที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ การทำสมาธิก็เป็นเรื่องยาก ยากเพราะว่า จิตจะเกิดเป็นสมาธิ ต้องอาศัยศีลเป็นบาทฐาน มิเช่นนั้นแล้ว ในขณะที่พระสงฆ์ทำสมาธิ จิต ในขณะที่พระสงฆ์ทำสมาธิ ในขณะที่ ศีลไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์นั้น ก็จะเกิดความเป็นปริโภทเป็นกังวลว่า ข้อนั้นเราก็พลาด ข้อนี้เราก็ผิด สิ่งนั้นเราหลงไป เมื่อจิต ติดข้องอยู่กับความรู้สึกว่า ข้อนั้นเราไม่บริสุทธิ์ข้อนั้นเรายังไม่ได้แก้คืนศีลข้อนั้นมีความด่าง อาบัติข้อนั้นมีความด่างพร้อย ความกังวล จะไปเกาะเกี่ยวอยู่กับความรู้สึกในลักษณะนี้ จิตก็ไม่มุ่งตรงต่ออารมณ์พระกรรมฐาน เมื่อจิตไม่มุ่งตรงต่ออารมณ์พระกรรมฐาน ก็จะไม่สามารถ ข่มระงับจิต ให้สงบลงได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ เมื่อมุ่งหวังให้พระสงฆ์ ได้ พิจารณาในการที่จะบ่มเพาะจิตของตัวเองให้สูงขึ้นในสมาธิ จึงวางไว้ว่าศีลเป็นบาทฐานแห่งสมาธิ เมื่อศีลเป็นบาทฐานเป็นเบื้องต้นเป็นที่รองรับจิตให้ถึงสมาธิได้แล้ว จิตที่เป็นสมาธินี้เองจะนำไปสู่การพิจารณา ยกจิตให้สูงขึ้น เป็น วิปัสสนาที่สูงขึ้นก็คือเกิดปัญญานั่นเอง ปัญญาในข้อนี้ จะนำมาพิจารณาจิตของตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดเป็นอย่างไร ทำไมเราเกิด เกิดมาเพื่ออะไร แล้ว สูงสุดนั่นก็คือจะเข้าไปรับรู้ภายในจิตของเราเอง เข้าไปกระเทาะ เข้าไปขัด เข้าไปสี ทำให้จิตบริสุทธิ์ ในที่สุดก็ยกจิตให้สูงขึ้น มีความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ตามเหตุตามปัจจัยได้ แม้ทั้งสองประการที่ว่ามานี้ ไม่ว่าจะเป็นหลักในการทำบุญของ พุทธบริษัทของญาติโยมทั้งสามประการของทานของศีลของภาวนา เมื่อประมวลลงแล้ว ก็สามารถที่จะนำไปพิจารณานำไปปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน ก็คือพระก็สามารถปฏิบัติในส่วนของข้อของฆราวาสได้ ในส่วนของฆราวาสญาติโยมก็สามารถที่จะนำส่วนของพระสงฆ์ มาปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน เพราะ ทั้งสามประการนี้ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นของพระของญาติโยมก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเบื้องสูงของพระสงฆ์ก็ตาม เมื่อรวมลงแล้วก็จะประมวลเข้าไปอยู่ในมรรคมีองค์8นั่นเอง นั่นก็คือทั้งหมดนี้ เป็นมรรคปฏิปทาในการที่จะทำให้ พุทธบริษัทได้เข้าถึง หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ในข้อนี้เราจะเห็นตัวอย่างอย่างง่ายๆ สุมนสามเณรนั้น ในอดีตชาติ ของท่าน ท่านเคยเป็นคนรับใช้ อยู่ในบ้านของเศรษฐีท่านหนึ่ง ในขณะที่ไปทำการทำงาน อยู่ในไร่นั้น เมื่อเดินทางกลับได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วได้เข้าไปถามว่าพระคุณเจ้าได้อาหารอะไรบ้างหรือยัง พระปัจเจกพุทธเจ้าก็บอกว่าเราเดินไปแล้วก็เดินกลับ นั่นก็คือท่านไม่บอกว่าท่านได้หรือไม่ได้ แต่ในความจริงก็คือในบาตรท่านเปล่ายังไม่ได้อะไร แต่ท่านก็ไม่บอกโยมว่ายังไม่ได้ บอกแต่เพียงว่าอาตมาเดินไปแล้วก็เดินกลับมา ผู้มีสติปัญญาในทางกุศล ก็เข้าใจได้ทันทีว่าพระยังไม่มีอาหาร ก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนั้นท่านยืนอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็รีบกลับไปที่บ้าน ไปถามภรรยาว่าอาหารที่เตรียมไว้ให้เรายังมีอยู่ไหม ภรรยาก็บอกว่ายังมีอยู่ ก็นำอาหารมาตักบาตรให้พระ ในขณะนั้น ท่านก็ได้ตั้งใจว่าเกิดภพใดชาติใดก็ตามด้วยอานิสงส์แห่งทานนี้ อย่าได้ให้เกิดความลำบาก สิ่งใดก็ตามอย่าให้ได้รับรู้คำว่าไม่มีไม่ได้ ในขณะที่อธิษฐานเช่นนี้ทำให้เทวดาได้ส่งสาธุการขึ้นมาดังกระหึ่มกึกก้องไป แม้ในบ้านของเศรษฐีก็มีเสียงสาธุการเช่นเดียวกันเศรษฐีก็ถามว่าเสียงใคร เทวดาก็บอกว่าเราเป็นเทวดาเองสาธุการ วันก่อนๆไม่เห็นมีเสียงสาธุการเลยเทวดาก็บอกว่าที่สาธุการในวันนี้เพราะว่าคนใช้ของท่าน ได้ให้ทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้เศรษฐีจึงเรียก คนรับใช้มาถามคนรับใช้ก็เล่าให้ฟัง ว่าได้มีความคิดอย่างนี้ เศรษฐีก็ได้ร่วมอนุโมทนาด้วย ด้วยอานิสงส์เช่นนี้ คนรับใช้ได้ไปเกิดเป็น ลูกของกษัตริย์ ในราชวงศ์ ของกรุงกบิลพัสชื่อว่าอนุรุทธะ ในขณะที่เศรษฐีที่เป็นนายนั้น ก็ได้ไปเกิด ในตระกูลของมหาอุบาสกมหาอุบาสิกาท่านหนึ่ง และเมื่อท่านอนุรุทธะได้ออกบวชในพุทธศาสนา แล้ว ด้วยความระลึกถึงเช่นนี้ ท่านก็กลับคิดได้ว่าเอ๊ะ ทำไมเรามาเกิดในตระกูลเช่นนี้ได้ จิตของท่านก็กลับหวนประวัติย้อนเห็นอดีตของท่านว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วท่านก็นำลึกถึงบุญคุณของเจ้านายว่า เศรษฐีที่เป็นนายของเราไปเกิดที่ใด ก็กำหนดเห็นได้ว่าตอนนี้ไปเกิดเป็นเด็กอยู่ในตระกูลของอุบาสกท่านหนึ่ง ด้วยเช่นนี้ ท่านอนุรุทธะแม้จะข้ามภพข้ามชาติมาเช่นนั้น ด้วยความกตัญญูต่อนาย ก็ต้องการอยากจะไปโปรด จึงได้เดินทางไปที่บ้านของมหาอุบาสกท่านนั้น แล้วขอสุมาณะ เด็กชายสุมาณะมาเป็นเณรอุปถาก ในที่สุดสุมาณะสามเณร ก็สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้ในขณะที่เป็นสามเณรนั่นเองและ เป็นผู้ที่เป็นต้นกำเนิดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ อุปสมบทในพุทธศาสนาแม้ขณะที่ยังเป็นสามเณรนั่นเองเรียกว่าเป็นพระอรหันต์ที่เป็นสามเณรนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ แม้ข้าว ที่เกิดขึ้นจากสำรับเพียงนิดเดียว ของบุคคลที่เรียกว่าเป็นคนจนคนลำบาก แต่ว่าถ้าตั้งมั่นด้วยศรัทธาที่สูง แล้วบำเพ็ญกุศลในพระศาสนา ก็มีอานิสงส์ที่สูงขึ้น จนในที่สุด ข้ามภพข้ามชาติไปท่านก็สามารถไปเกิดในตระกูลของในราชสกุลราชนิกูลได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น การบำเพ็ญในกุศลในทางพุทธศาสนานั้น แม้จะมีหลักที่ชื่อว่าเป็นหลักสามประการของอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม แม้จะสูงขึ้นไป ทั้งสามประการที่เป็นหลักของพระสงฆ์ก็ตาม แต่รวมความแล้วก็คือเป็นหลักปฏิบัติในการที่จะให้เข้าถึงหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นเอง พระธรรมเทศนาที่แสดงมาในวันนี้ เห็นสมควรแก่เวลารัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยพลาเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย จงมารวมกันเป็นกำลังที่สำคัญพันดลบันดาลประทานพร ให้ ท่านทั้งหลาย ได้ประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุคือวรรณะคือสุขะคือพละ ทุกๆท่านจงทุกประการพระธรรมเทศนาที่แสดงมาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้